สวัสดีครับ วันนี้ Crypto สั้นๆก็กลับมาแล้วนะครับ วันนี้จะมา เหรียญที่อาจจะเรียกชื่อยากนะครับ หรือว่าอ่านว่า ADADAO นะครับหรือว่า ผมก็ไม่รู้อ่านว่าไงนะครับอ่านว่า ADAO coin ก็ได้นะครับ ว่ามันมีความน่าสนใจยังไงนะครับ ผมเรียกว่าเหรียญ ADA กันนะครับ โดยเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นโปรโตคอล DeFi นะครับที่อยู่บนบล็อกเชนของ Cardano หรือว่า ADA ของเรานะครับ ซึ่งจะช่วยในการอำนวยความสะดวกในการสร้างเหรียญที่มีเสถียรภาพ ซึ่งมีหลักประกันอย่างสมบูรณ์นะครับ โดยใช้ประโยชน์จาก Native Cardano Asset นะครับ โดยเจ้าตัว ADADAO เนี่ยก็ทำหน้าที่เป็น DAO นะครับ หรือว่าเป็น Decentralized Autonomous Organization นะครับ โดยระบบนิเวศของเจ้าตัว ADA นี้นะครับ ก็จะมี 2 โทเค็นหลักๆนะครับ ก็จะมี 1 ก็จะเป็นระบบนิเวศของ ADA DAO นะครับ แล้วก็จะเป็นตัว AUSD นะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น stable coin นะครับที่ตรึงไว้กับ เหรียญ USD นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะยืมได้นะครับ โดยใช้ การรวมสินทรัพย์ดั้งเดิมของ Cardano เช่น ADA นะครับ แล้วก็ตัวโปรโตคอลนี้เนี่ยก็จะมีการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์พร้อมคุณและสมัครเด่นดังนี้นะครับ 1 ก็คือเป็นโปรโตคอลที่ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ มีค่าธรรมเนียมเพียงแค่ครั้งเดียวสำหรับการใช้โปรโตคอลนะครับ จากนั้นเนี่ยผู้กู้เนี่ยก็สามารถเก็บเงินกู้ไว้ได้นานเท่าที่ต้องการได้นะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าผู้กู้จะต้องทำการค้ำประกันนะครับ แล้วก็อีกตัวเอกลักษณ์หนึ่งก็คือการชำระบัญชีเนี่ยเกิดขึ้นผ่านกลุ่มความเสถียรนะครับ คืออันนี้เนี่ยมันจะเป็นแหล่งรวมของ AUSD นะครับ ก็ค่อนข้างมีความเสถียรภาพสูงนะครับ โดยผู้ใช้เนี่ยที่จะใช้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้ความสะดวกในการชำระบัญชีในราคาที่มีความคงที่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกโปรโตคอลหนึ่งนะครับที่ทำงานอยู่บน Cardano นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจตัวเหรียญนี้ก็เข้าไปเก็งกำไรก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ราคาค่อนข้างน่าสนใจนะครับ มีการปรับตัวราคาขึ้นอยู่พอสมควรครับสำหรับในวันนี้เนี่ยก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม